ลองทำให้มันถูกต้องโดยไม่มีการสูญเสียแต่เราต้องขอโทษหากเราทำให้มันเกิดขึ้นนิดหน่อยพวกเราไม่ได้ดูน่ากลัวหากคุณมองเราในตอนเช้าคุณจะมีความสุขตราบใดที่คุณรอดผ่านคืนนี้ไปลองทำให้มันถูกต้องโดยไม่มีการสูญเสียแต่เราต้องขอโทษหากเราทำให้มันเกิดขึ้นนิดหน่อยพวกเราไม่ได้ดูน่ากลัวหากคุณมองเราในตอนเช้าคุณจะมีความสุขตราบใดที่คุณรอดผ่านคืนนี้ไปสวัสดียินดีที่ได้รู้จักคุณนี่เพิ่งย้ายมาใหม่งั้นเหรอโอ้ฉันว่าฉันเคยเจอคุณ เฮ้นี่เพื่อนใหม่ในรอบนี้สินะเราสามารถพาคุณไปดูดินแดนมหัศจรรย์ที่น่าสนใจของพวกเราที่ปรับปรุงใหม่โดยไม่ต้องผ่านประตูโดยที่ไม่มีการหลบหนีว่าแต่ใครกันล่ะที่อยากออกไปมันคือสวรรค์ที่แสนวิเศษและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่หลอกลวงเราดีใจมากที่มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในวงคุณเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราและเพราะงั้นขอจับมือหน่อยได้ไหมแต่นั่นอะไรใจลับ
กับตาหุ่นยนต์ของฉัน ฉันคิดว่าฉันเห็นความผิดปกติในตัวเพื่อนใหม่ บางทีเขาอาจไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราเห็น
ได้เวลาตรวจสอบสิ่งที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้นแล้วลองทำให้มันถูกต้องโดยไม่มีการสูญเสียแต่เราต้องขอโทษหากเราทำให้มันเกิดขึ้นนิดหน่อยพวกเราไม่ได้ดูน่ากลัวหากคุณมองเราในตอนเช้าคุณจะมีความสุขตราบใดที่คุณรอดผ่านคืนนี้ไปลองทำให้มันถูกต้องโดยไม่มีการสูญเสียแต่เราต้องขอโทษหากเราทำให้มันเกิดขึ้นนิดหน่อยพวกเราไม่ได้ดูน่ากลัวหากคุณมองเราในตอนเช้าคุณจะมีความสุขตราบใดที่คุณรอดผ่านคืนนี้ไป ถ้าคุณรอดจากคืนนี้ไปได้ โอ้โอ้พวก จะพาคุณไป ดินแดนแสนวิเศษให้กันและสนุกสนยกโทษให้ฉันเถอะความชั่วร้ายไม่ได้อยู่ในความคิดฉันเลย พวกเราถูกตั้งโปรแกรมไว้ไม่มีใครมายุ่งกับระบบหลัก ไม่ใช่พวกเราไม่ไว้ใจคุณ พวกเรารักคุณด้วย มันเพียงแค่อยู่ที่เฟรดดี้
ค่ะ
พวกเรามีกฎนิดหน่อยนะ และหากคุณทำลายพวกเราเราก็จะทำลายคุณอย่างเยือกเย็น เราจะปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนและนำส่วนที่เสียหายของคุณออกมา ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ต้องการ แต่ก็นะฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ ในบางเวลาคุณทำดีแต่ยังไงคุณก็แล้ว ในโลกเราจะสนุก และเราหวังว่าคุณจะอยู่ และพวกเราจะทิ้งความตื่นเต้นเพื่อจะเชื่อเรื่องใจรองแต่งตัวด้วยชุดที่สุภาพเพื่อมางานที่เราจะให้คุณ พวกเราต้องนำมันออกมาก่อนเพื่อไปสู่จุดเริ่มต้น ปีศาจพวกเรานะ เขาหลอกเรา เขาแกล้งทำเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา สำหรับความเห็นแก่ตัวของเขามันจบแล้ว ลองทำให้มันถูกต้อง โดยไม่มีการสูญเสีย แต่เราต้องขอโทษหากเราทำให้มันเกิดขึ้นนิดหน่อย พวกเราไม่ได้ดูน่ากลัวหากคุณมองเราในตอนเช้า คุณจะมีความสุขตราบใดที่คุณรอดผ่านคืนนี้ไป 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 ฉันรู้ว่าคุณเอาตัวรอดได้ เพียงแค่คุณไม่ทำผิดกฎ
และเล่นดี
พวกเราพร้อมเสมอ
พวก
พวกเราจะเป็นเพื่อนที่ดี
ตลอดไป